สูตรดินปลูกที่ได้ผลสำหรับ ต้นกวักมรกตด่างนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ กวักมรกตด่างเนี่ยก็คือดินปลูกจะเป็นแบบไหนก็ได้อะไรก็ได้นะคะ เขาเจริญเติบโตได้ดีหมดนะคะ ขอให้ดินปลูกของเรามีความชุ่มชื้น แล้วก็มีสารอาหารที่เพียงพอตามความต้องการของเขานะคะ ในแต่ละช่วงวัย นี่ค่ะ การเลือกดินปลูกก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ ดินปลูกที่เราใช้สูตรที่บ้านที่ใช้เองเนี่ยจะเน้นเป็นดินปลูกที่มาจากอินทรีย์ ดินปลูกอินทรีย์เป็นหลัก นะคะ การผสมวัสดุปลูกก็จะง่ายๆนะคะ ดินที่เราใช้เนี่ยจะเป็นดินขุยไผ่ แล้วก็ ส่วนผสมต่างๆก็จะมีแกลบดำ แกลบดิบ นะคะ ไว้ รองก้นกระถาง แล้วก็อันนี้ เป็นหน้าดินนะคะ ที่เรามาปิดกระถางป้องกันความชุ่มชื้นเฉยๆนะคะ ส่วนข้างในกระถางก็จะเป็นดินที่เราปรุงไว้โดยเฉพาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ดินขุยไผ่มาโรยหน้ากระถางไว้แบบนี้นะคะ จะทำให้เขาเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ทำให้กวักมรกตเนี่ยออกหน่องามตลอดทั้งปีแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้เล็กๆพวกนี้เราก็ให้เขาเกิดมาได้ในกระถางของเราอยู่รวมกันได้นะคะ ไม่ได้มีผลกับการเจริญเติบโตหรือว่าแย่งอาหารของน้องแต่อย่างใดนะคะ น้องก็ยังเจริญเติบโตได้ดีอยู่นะคะ ส่วนมากเราก็จะไม่ค่อยถอนออกนะคะ แล้วก็จะปล่อยให้เขาโตรวมกันอยู่นะคะ เพราะว่าสารอาหารในกระถางเนี้ยมันมีมากพอ แล้วก็เกินพอที่เขาจะใช้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถอนเขาออกไป นี่ค่ะ อันนี้อยู่ข้างในนะคะ จะสังเกตว่าหน่อชมพูมาแล้วนะคะ แล้วก็ใบเขาจะเงาเป็นพิเศษนะคะ การใช้ดินอินทรีย์เนี่ย ทำให้ใบกวักมรกตเนี่ยเงา โดยที่เราไม่ต้องคอยเช็ดใบหรือว่าใช้น้ำยาสำหรับเช็ดใบให้ใบเงานะคะ นี่ค่ะเขาจะเงางามตามธรรมชาติของเขา ดินปลูก ที่ดีนะคะ เราต้องผ่านการหมักมาแล้วนะคะ อย่างที่เราเคยพูดไปในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็เคย เขียนไว้ ใน ข้อความในโน้ตใต้คลิปไว้ให้ดูนะคะ ส่วนผสมดินปลูกก็จะเป็นใบไม้หมัก นะคะ ลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ การบำรุงใบฉีดพ่นใบก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นน้ำหมักปลาหรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะคะ ฉีดพ่นบำรุงใบ ก็จะได้เพิ่มสารอาหารเข้าไปอีกนะคะ เขาก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้น นี่ค่ะ พามาชมหน่อ ใหม่ของเขานะคะ เริ่มให้หน่อออกมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เขาหยุดการเจริญเติบโตไปสักพักเนื่องจากวัสดุปลูกของเราแห้งเกินไป